ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 ตรวจเยี่ยมและให้โอวาทกับทหารกองประจำการผลัดที่ 1 ประจำปี 2564 พลตรีสุภฤกษ์สถาพรผล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 ตรวจเยี่ยมและให้โอวาททหารกองประจำการผลัดที่ 1 ประจำปี 2564 ของหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ 37 ค่ายเม็งรายมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เนื่องในโอกาสรับเงินเดือนเดือนแรกของการเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยได้มอบนโยบาย แนวความคิด การเตือนสติ เตือนใจ ในการเก็บหอมรอมริบ การมัธยัสถ์ การใช้จ่ายเพื่ออนาคตของน้องทหารกองประจำการ อีกทั้งให้รำลึกถึงพระคุณของบิดามารดา บุพการี ซึ่งทหารกองประจำการต้องรู้จักบุญคุณของผู้มีพระคุณ และต้องแสดงถึงความกตัญญูกตเวที เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง และเป็นหลักความคิดอันดี ที่จะยึดมั่นในการดำรงชีวิตด้วยความดีต่อไป ทั้งนี้น้องทหารกองประจำการได้มีความคิดและความสำนึกถึงพระคุณบิดามารดา และความสำคัญในการใช้จ่ายอย่างมัธยัสถ์จึงได้โอนเงินมอบให้กับบุพการี เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นอกจากนี้ยังได้วิดีโอคอลติดต่อกับครอบครัว เพื่อแสดงความห่วงใย ความรู้สึกกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีด้วย
แม่สบายดีครับเสียอย่างเดียวคิดถึงพลทหารที่สุดเลย
ครับ
ลูกเป็นได้พ่อครับ
สบายดีครับ
สบายดีครับ
ครับ ดูแลดีอยู่ครับ
อยู่ในนี้สบายดีนะไม่ต้องเป็นห่วงเด้อ
ไม่ได้ ครับ
ครับ
อย่างก็โทรหาแม่บอกแม่
ครับ
เป็นห่วงเหมือนกันนะลูก
ครับ
ครับ
ฮักนะครับ
ครับเหมือนกันครับเหมือนกันครับ
ครับ